สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ URAreYou นะคะจะมาพาเปลี่ยนแบต ของรีโมทรถยนต์นะคะสำหรับใครที่แบตรีโมทรถยนต์หมดนะคะ ก็เปลี่ยนง่ายๆตามนี้เลยนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนเองนะคะ แต่สำหรับใครที่เปลี่ยนเองเป็นประจำอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ นี่นะคะ ถ้าเกิดแบตหมดนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ ทุกคน นี่นะคะ เห็นตรงนี้ไหม นี่นะคะสำหรับ ใครที่เป็นรถแบบ push start นะคะ เลื่อนไปแบบนี้นะคะ แล้วก็ นี่ดึงออกมานะคะ มันก็จะมีกุญแจตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้เราพลิกด้านนี้ขึ้นมานะคะ เอากุญแจตรงนี้ค่ะ ใส่เข้าไปตรงร่องตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะทำการ งัดออกนะคะ นี่ นี่ นะคะ ก็แงะๆออกนะคะ อาจจะไม่ถนัดนิดนึง เพราะว่า ตั้งกล้อง จับให้มั่นแล้วก็แงะๆออก ตามร่องของ นี้นะคะ ตึ้งเสร็จแล้ว หลังจากที่เรางัดออกมาแล้วแบบนี้นะคะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ ตรงถ่านนะคะ ถ่าน ตึ้ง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  เดี๋ยวแป๊บนึง นี่นะคะ ตรงถ่านนะคะ ตัวสีขาวๆตรงนี้นะคะ ดูว่ามันเป็นเบอร์อะไรนะคะ แล้วก็ไปซื้อเบอร์นี้แหละที่เซเว่นนะคะ อย่างของเราอันนี้นะคะ มันจะเป็น hondacity นี่นะคะ เบอร์ก็ตามนี้เลยนะคะ CR 2032นะคะ นี่เลย มีอยู่ที่เซเว่นนะคะ 45 บาท ซื้อให้ถูกเบอร์นะคะ นี่นะคะ จะได้ใช้ได้นานๆเลยด้วยนะคะ นี่ ซื้อมาแล้วก็ทำการใส่นะคะ วิธีการนะคะ ทีนี้เราก็จะแงะเอาตัวถ่านนะคะ ออกจากตัวรีโมทนะคะ วิธีการคือ นี่เลย ใช้กุญแจนะคะ แงะก็ได้ตรงนี้นะคะ แงะขึ้น เนี่ย ถ้าไม่ถนัดกุญแจ <laughs> เราไม่ถนัดกุญแจ เอาอะไรก็ได้แงะ นี่เรามี ส้อมนะคะ แงะขึ้นแบบนี้นะคะ นี่ แค่นี้เอง แล้วเวลาใส่นะคะ เอาถ่านมา เวลาใส่นะคะ ก็หันฝั่งที่มันเป็น ตัวอักษรขึ้นข้างบน ก็ หาร่องมัน แค่นี้ จากนั้นก็ประกอบคืนนะคะ นี่ง่ายๆ เวลาประกอบคืนก็ไม่มีอะไร เรียบร้อยนะคะ ง่ายมากเลย โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับใครที่ถ่านหมดนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยเปลี่ยนถ่านนะคะ แต่สำหรับใครที่เปลี่ยนเองเป็นประจำอยู่แล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย